ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนที่แบบดูฉลาดหลักแหลมน่ะ มักจะดูโดดเดี่ยว ในขณะที่คนทั่วๆไปก็ดูเหมือนจะมีสังคมมีเพื่อนฝูงมากมาย คำถามนี้นะครับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งที่ชื่อ อาร์เธอร์ โชเพนเฮาเออร์ ก็เคยได้ตั้งคำถามนี้เอาไว้เมื่อเกือบ200 ปีที่แล้วนู่นแหละครับ และเขาก็ได้เสนอแนวคิดที่มันน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ โชเพนเฮาเออร์นะครับเขาเชื่อว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นน่ะ มักจะไม่ชอบให้ใครครับมาส่องกระจกให้เห็นข้อบกพร่องของตนเองคนฉลาดนั้นก็จะเปรียบเสมือนกับกระจกบานใหญ่นั้นครับที่คอยสะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดของคนรอบข้าง โดยบางทีน่ะพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย แค่การปรากฏตัวเฉยๆน่ะมันก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกับเวลาที่เราส่องกระจกแล้วก็เห็นริ้วรอยแห่งวัยใช่ไหมครับเห็นจุดด่างดำบนใบหน้าน่ะ เราเองก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ทีนี้ทุกท่านลองคิดดูนะครับสังคมของเราเราต่างก็ยกย่องความเหนือกว่าในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยหน้าตาหรือแม้แต่พละกำลังคนที่รวยเองก็มักจะมีคนชื่นชมใช่ไหมครับคนที่หน้าตาดีน่ะก็มักจะได้รับความสนใจโลกก็จะใจดีด้วย แต่กับคนฉลาดนั้นน่ะมันกลับแตกต่างออกไปนะครับยิ่งเราฉลาดมากเท่าไหร่บางครั้งมันก็จะเหมือนกับยิ่งสร้างความอิจฉาริษยาให้กับคนรอบข้างมากขึ้นเท่านั้นแหละกลายเป็นความเกลียดชังแบบเงียบๆที่แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ย ก็อาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปครับในช่วงปี 1788 ที่ประเทศเยอรมนีครับณเวลานั้นเองนั้นก็จะได้มีนักปราชญ์ผู้หนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาและเขาก็คืออาร์เธอร์ โชเพนเฮาเออร์ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายไปเสียก่อนนะเพราะว่าโชเพนเฮาเออร์น่ะเขาไม่ใช่นักปราชญ์ธรรมดาธรรมดาที่เอาแต่นั่งคิดทฤษฎีอยู่ในห้องแคบๆแต่เขาเป็นคนที่แบบผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนแล้วชีวิตของเขานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวครับแล้วก็เรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันก็ได้กลายเป็นประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เขาน่ะกลายเป็นนักปราชญ์ที่เข้าใจความจริงของชีวิตได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว ในช่วงที่เขายังเป็นอาจารย์หนุ่มไฟแรงนะครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ยเคยจัดตารางสอนในมหาวิทยาลัยชนกับนักปราชญ์ผู้โด่งดังในยุคนั้นอย่างเฮเกิล ที่เขามองว่าเป็นพวกขายฝันหลอกลวงประชาชนผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับแน่นอนครับว่าห้องเรียนของเฮเกิลเนี่ยคนแน่นขนาดในขณะที่ห้องเรียนของโชเพนเฮาเออร์นะครับมันแทบจะไม่มีคนเลยแต่แทนที่เขาจะท้อแท้ครับเขากลับรู้สึกสงสัยใคร่รู้ครับว่าเอ๊ะทำไมคนถึงชอบฟังแต่เรื่องราวเพ้อฝันเรื่องอะไรก็ได้ที่มันทำให้รู้สึกสบายใจแต่กลับไม่ชอบฟังความจริงที่แสนเจ็บปวดกันนะ น่าสงสัยไหมครับ ความสงสัยนี่เองครับมันเลยทำให้เขาเริ่มหันมาสังเกตพฤติกรรมของผู้คนมากมาย ไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่เขาสังเกตในทุกๆที่ ในทุกๆสถานการณ์ และเขาก็พบว่ายิ่งคนคนนั้นครับฉลาดมากเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกคนรอบข้างกีดกันมากขึ้นเท่านั้นครับ ไม่ใช่เพราะว่าคนฉลาดเหล่านั้นน่ะนิสัยไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าสติปัญญาของพวกเขาน่ะทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่านั่นเองครับ โชคดีนะครับที่โชเพนเฮาเออร์น่ะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินทอง เขามีฐานะที่ร่ำรวยดีแล้วครับทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แบบไม่ต้องง้อใครเลย ไม่ต้องพึ่งพาใครครับ เขาจึงมีเวลาสังเกตสังคม สังเกตพฤติกรรมของผู้คน โดยที่ไม่ต้องกังวลครับว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ตาม และสิ่งที่เขาค้นพบก็คือ ผู้คนน่ะมักจะรวมกลุ่มกันครับ มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก มีการเลือกที่รักแล้วก็มักที่ชังนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่ทุกท่านครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ สิ่งที่โชเพนเฮาเออร์นั้นค้นพบด้วยญาณหยั่งรู้ของเขาในปัจจุบันนี้เนี่ยมันกลับได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ มันมีงานวิจัยหลายชิ้นครับที่ศึกษาเรื่องของการปฏิเสธสังคมของคนฉลาด และผลการวิจัยนั้นมันก็น่าทึ่งมากเลยครับ เพราะว่าพวกเขาพบว่าเมื่อคนเรารู้สึกตัวว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น สมองส่วนที่ตอบสนองต่อความเจ็บปวดทางร่างกายนั้น มันจะทำงานครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราบอกว่ารู้สึกเจ็บใจ เสียหน้า เสียใจ มันไม่ใช่แค่คำพูดเปรียบเปรยนะครับ แต่สมองของเรากำลังรู้สึกแบบเจ็บปวดอยู่จริงๆมันเหมือนกับโดนเข็มทิ่มแทงเลยแหละ มีงานวิจัยครับในปี 2021 ครับ ที่เปิดเผยเห็นว่า การที่เราได้พบเจอใครสักคนที่แบบฉลาดกว่ามากๆ สมองของเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองคล้ายๆกับเวลาที่เราเผชิญหน้ากับภัยคุกคามเลยละครับ อะมิเดลาครับ หรือว่าศูนย์กลางเตือนภัยในสมองของเรามันจะทำงานอย่างหนัก ส่งสัญญาณเตือนภัยขึ้นมาทันที เหมือนกับเวลาที่เราเจอหมีดุ เจอโจรผู้ร้ายครับ หรือว่าเจออะไรก็ตามที่มันเป็นอันตราย ซึ่งนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งครับ เราถึงรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกอึดอัด เวลาที่อยู่ใกล้ๆคนฉลาด ทั้งๆที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ ที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่ายิ่งแบบมีผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์มากเท่าไหร่ครับ ปฏิกิริยาตอบสนองต่อภัยคุกคาม มันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น สมมติครับสมมติว่าเรากำลังคุยอยู่กับใครสักคนที่แบบฉลาดกว่าแบบ2ต่อ2เราก็อาจจะรู้สึกแบบเฉยๆใช่ไหมครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นๆอยู่ในห้องด้วยนะครับความอึดอัดนั้นน่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณเลยทีเดียวและนี่นะครับแสดงเห็นว่าสมองของเรานั้นน่ะมันให้ความสำคัญกับสถานะทางสังคมมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับเราจะรู้สึกไม่ค่อยดีถ้ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะด้อยกว่าคนอื่นในกลุ่มนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกท่านเรื่องราวอ่ะมันก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าโชเพนเฮาเออร์น่ะเขาไม่ได้ศึกษาแค่เรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองในระดับจิตใต้สำนึกเท่านั้นครับแต่เขายังศึกษาด้วยว่าสติปัญญานั้นน่ะมันส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์อย่างไร สิ่งที่โชเพนเฮาเออร์ค้นพบนะครับมันน่าสนใจมากๆครับเขาพบว่าสติปัญญานั้นน่ะมันสามารถกระตุ้นปฏิกิริยาบางอย่างในจิตใจของมนุษย์ที่แม้แต่ตัวเราเองน่ะก็อาจจะไม่รู้ตัวได้ครับเวลาที่เราเจอคนที่ฉลาดฉลาดเราก็มักจะอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับเขามันเหมือนกับเวลาที่เรานะครับเป็นนักกีฬาสมัครเล่นใช่ไหมเราต้องไปเล่นกีฬากับพวกนักกีฬาทีมชาติอย่างนี้นะแน่นอนครับว่านักกีฬาสมัครเล่นน่ะก็ย่อมรู้สึกถึงข้อจำกัดของตัวเองอยู่แล้วทีนี้พอเรารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าแทนที่เราจะยอมรับความจริงครับเรากลับโทษคนที่ฉลาดกว่าเหล่านั้นแหละรู้สึกว่าพวกเขากำลังดูถูกเรากำลังตัดสินเราทั้งๆที่จริงแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยสักนิดเดียวเลยนะครับ และถ้าเกิดว่ายิ่งคนคนนั้นครับฉลาดมากเท่าไหร่แล้วก็พวกเขายิ่งจะไม่สนใจที่จะตัดสินคนอื่นๆมากเท่านั้นครับเพราะว่าพวกเขาจะมัวแต่สนใจเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจกว่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามคนทั่วไปน่ะก็ยังคงรู้สึกไม่ชอบคนที่ฉลาดกว่าอยู่ดีเหมือนกับที่เราไม่ชอบส่องกระจกเพราะว่ากลัวจะเห็นริ้วรอยเห็นจุดด่างดำเห็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นนั่นแหละครับก็คือรับความจริงไม่ได้ คำถามก็คือทำไมล่ะ มนุษย์ถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงไม่ชอบให้ใครมาส่องกระจก ทำไมเรารับไม่ได้เวลาที่คนอื่นเห็นข้อบกพร่องของเราทำไมเรารู้สึกแพ้ คนที่ฉลาด ทั้งๆที่จริงแล้วความฉลาดนั้นมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอมันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องไม่ใช่เหรอครับมันเหมือนกับความร่ำรวยความสวยงามไม่ใช่เหรอ และนอกจากเรื่องที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับโชเพนเฮาเออร์น่ะเขายังได้ค้นพบความจริงอันน่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือผลกระทบของสติปัญญาต่อผู้ชายและก็ผู้หญิงน่ะมันจะแตกต่างกันไปด้วยนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็การถูกปฏิเสธจากสังคมก็มักจะมาในรูปแบบของการเผชิญหน้าแบบตรงไปตรงมาหรือการกีดกันแบบเนียนๆครับแต่สำหรับผู้หญิงน่ะ มันจะซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับโชเพนเฮาเออร์น่ะเขาสังเกตเห็นครับว่าผู้หญิงที่ฉลาดน่ะมักจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจาก2ทางเลยทางแรกเลยก็คือแรงกดดันจากความฉลาดของพวกเธอเองนั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรครับจากที่ผู้ชายต้องเจอส่วนทางที่2ก็คือแรงกดดันจากบรรทัดฐานทางสังคมที่คาดว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ โชเพนเฮาเออร์นะครับเขาบอกว่าสังคมมักจะบังคับให้ผู้หญิงที่ฉลาดต้องเลือกระหว่างการเป็นคนที่รักกับการเป็นที่เคารพ ถ้าพวกเธอน่ะแสดงออกถึงความฉลาดมากเกินไป ก็จะถูกมองว่าไม่น่ารัก ไม่เป็นกุลสตรียิ่งแข็งกระด้างไปอย่างนั้นแหละครับ เขาก็เลยบอกว่าผู้หญิงที่แบบทั้งสวยทั้งฉลาดน่ะก็มักจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าผู้หญิงที่สวยอย่างเดียว หรือว่าฉลาดอย่างเดียวนั่นเองครับ เพราะว่าอะไรนั่นเหรอครับ มันก็เป็นเพราะว่าความงามนั่นน่ะมันดึงดูดใจคนในระดับผิวเผิน แต่ระดับสติปัญญานั่นนะครับ มันผลักไสผู้คนออกไปซะอย่างนั้นแหละครับ มันน่าเศร้าใจใช่ไหมล่ะครับ และที่น่าเศร้าใจยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือ งานวิจัยสมัยใหม่น่ะที่แบบยืนยันสิ่งที่โชเพนเฮาเออร์เคยพูดไว้น่ะมันก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ศึกษาพบว่าผู้หญิงที่ฉลาดน่ะก็มักจะแกล้งโง่เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ทางสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ค่อยทำกันครับ พวกเธอน่ะต้องแลกความสามารถมากับความเป็นที่รัก ยิ่งพวกเธอน่ะดูเก่งดูฉลาดมากเท่าไหร่แล้วก็ คนก็จะยิ่งชอบพวกเธอน้อยลงเท่านั้นครับ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่า คนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มน่ะมักจะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับโชเพนเฮาเออร์น่ะอธิบายว่าความธรรมดานั้นน่ะมันทำให้คนเรารู้สึกสบายใจ เหมือนกับเวลาที่เราอ่ะห่มผ้าห่มอุ่นๆมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอบอุ่นนั่นเองครับ คนที่คิดแบบธรรมดาธรรมดานะครับ พวกเขาอ่ะก็จะมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พลังในการเข้าสังคมครับ พวกเขาอ่ะไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยกว่า ไม่ทำให้ใครต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ทีนี้ลองนึกภาพงานเลี้ยงสังสรรค์ดูนะครับ ส่วนใหญ่น่ะคนก็มักจะคุยกันแต่เรื่องแบบง่ายๆ เรื่องตลกโปกฮาเรื่องทั่วๆไป คุยกันเรื่องแบบเรื่องชาวบ้านนะครับ เพราะว่าการพูดคุยเรื่องแบบผิวเผินน่ะมันจะทำให้คนรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าจู่ๆแล้วอ่ะมีใครสักคนหนึ่งครับ ดันเข้ามาแล้วก็พูดเรื่องยากๆ เรื่องปรัชญา เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้เนี่ยบรรยากาศในห้องนั้น มันก็จะเริ่มอึมครึมขึ้นมาแล้วครับ คนอื่นๆเนี่ยก็จะหน้าบึ้งหน้าบูดแล้วก็มองหน้ากันแล้วครับสบตากันแล้วไอ้นี่มันคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย นะครับโชเพนเฮาเออร์น่ะเขาสังเกตเห็นครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกๆวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการศิลปะวรรณกรรมดนตรีหรือแม้แต่อะไรก็ตามครับ ผลงานศิลปะแบบกลางๆเนี่ยก็มักจะได้รับความนิยมมากกว่าผลงานศิลปะแบบยอดเยี่ยมนะครับ นักเขียนทั่วๆไปเนี่ย ก็มักจะขายหนังสือได้ดีมากกว่านักเขียนชั้นครูครับ ไม่ใช่เพราะว่าคนน่ะดูไม่ออกนะ ฟังไม่ออกนะ หรือว่าอ่านไม่ออกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าความธรรมดานั้นน่ะ มันไม่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่ายังไงนะครับ ทฤษฎีของโชเพนเฮาเออร์น่ะ มันไม่ได้มีอยู่แค่ในอดีตนะครับ แต่มันยังคงใช้ได้กับโลกปัจจุบันด้วย ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือในโซเชียลมีเดียเราก็จะได้เห็นรูปแบบแบบเดียวกันกับที่โชเพนเฮาเออร์เคยพูดเอาไว้เลยครับ เพื่อนร่วมงานเก่งๆนั้นมักจะถูกเมินเฉย เวลาที่ไปรับประทานอาหารกลางวัน โพสต์ที่แบบเขียนดีๆ มีสาระนะครับ หรือว่าคลิปที่แบบเป็นคลิปดีๆ มีสาระแบบเจาะลึกอะไรอย่างนี้เนี่ยคนจะไม่สนใจดูเลยครับ ในขณะที่โพสต์ตลกๆ คลิปแบบไร้สาระสาระน่ะ มันกลับมียอดไลค์ยอดแชร์ถล่มทลาย เนี่ยมันเป็นรูปแบบเดียวกับที่โชเพนเฮาเออร์เคยสังเกตเห็นเมื่อ 200 ปีก่อนเลยนะครับ ในโลกของการทำงานน่ะเราก็มักจะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้น่ะมันสำคัญแต่หลายครั้งครับมันก็เป็นข้ออ้างนะครับ ที่ใช้เพื่อกีดกันคนที่ฉลาดเกินไป แต่ในบริษัทเทคโนโลยีน่ะที่น่าจะให้คุณค่ากับความฉลาด คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดน่ะก็มักจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองฉลาดครับ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดนะ หรือไม่ใช่คนที่แบบฉลาดจริง ๆ นะครับ ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันยิ่งเห็นได้ชัดครับโพสต์ที่แบบเขียนยาวๆ มีเนื้อหาสาระนั้นก็มักจะไม่มีคนอ่านหรอกครับ เพราะว่ามันเสียเวลา บอกว่าฉันไม่มีเวลา เอาเวลาไปเสพเรื่องไร้สาระดีกว่า อะไรอย่างนี้ครับ แต่โพสต์ที่เขียนสั้นๆเนี่ยเขียนง่ายๆด่าทอเสียดสีดราม่าเนี่ยโอ้โห เป็นไวรัลครับ เร็วมาก รู้ไหมครับว่าทำไม มันก็เป็นเพราะว่าความลึกซึ้งอ่ะมันทำให้คนน่ะคิดครับ ก็คือการคิดน่ะมันได้ใช้สมองนั่นเอง และสำหรับคนทั่วไปนะครับ การใช้สมองนั้นมันอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดครับ คนส่วนใหญ่น่ะก็เลยชอบเสพแต่คอนเทนต์แบบง่ายๆ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกดี รู้สึกแบบเฮ้ยกูฉลาดนะเว้ย กูรู้อะว่ามันเป็นของปลอมอะไรอย่างนี้นะครับ แม้แต่ในวงการการศึกษาครับ มันก็ยังเป็นแบบนี้ครับ โรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างก็บอกว่าให้คุณค่ากับความฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะนักเรียนนักศึกษาที่ได้รางวัลนั้นมักจะเป็นคนที่ทำตามกฎ ไม่แหวกแนว ไม่แตกต่างทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจมากกว่า ใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้แล้วอะหลายๆท่านนั้นอาจจะเริ่มรู้สึกอึดอัดกับความจริงที่ผมกำลังเล่าอยู่ใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าคลิปนี้น่ะมันก็จะมีคนดูไม่เกิน 4-5 พันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมทำคลิปที่มันมีประโยชน์ลงไป แล้วคนดูน้อยมาก มันสวนทางกับตอนที่ผมทำคลิปไร้สาระลงไปเยอะเลยนะครับ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่านี่แหละครับคือสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดเกี่ยวกับสติปัญญา มนุษย์เราต้องการสติปัญญา ในขณะเดียวกันน่ะก็ต่อต้านสติปัญญาโชเพนเฮาเออร์เรียกสิ่งนี้ครับว่าความขัดแย้งทางสังคมขั้นสูงสุด สังคมยกย่องอัจฉริยะก็ต่อเมื่อพวกเขาตายไปแล้ว อย่างเช่นนิวตัน ไอน์สไตน์ มารีกูรี ปัจจุบันนี้น่ะต่างก็ถูกยกย่องเชิดชูครับ แต่ว่าสมัยที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ล่ะครับ พวกเขาเป็นยังไงล่ะ นิวตันน่ะแทบจะไม่มีเพื่อนเลยครับ ไอน์สไตน์น่ะเคยถูกครูเรียกว่าไอ้โง่ ส่วนมารีกูรีถูกสถาบันวิทยาศาสตร์กีดกันออกไปซะอย่างนั้นแหละ อะไรวะเนี่ย ความขัดแย้งอ่ะมันมีอยู่ทุกหนแห่งครับ บริษัทต่างๆก็บอกว่า ต้องการคนที่แบบคิดนอกกรอบอ่ะ มีความคิดสร้างสรรค์อ่ะ แต่แบบพอเจอไอเดียที่มันแหวกแนวเข้าไปจริงๆอ่ะกลับรับไม่ได้ กลับปฏิเสธมันน่ะ มหาวิทยาลัยต่างๆก็บอกว่าต้องการนักคิดนักวิจัย แต่สุดท้ายแล้วก็มักจะให้รางวัลกับคนที่ ทำตามกฎ ไม่แหวกแนวมากกว่าครับ สังคมต้องการความก้าวหน้า แต่กลับต่อต้านคนที่สร้างความก้าวหน้า เฮ้ย นี่มันย้อนแย้งใช่ไหมครับ ลองคิดดูสิครับ ลองพิจารณาดูนะครับ โซเพนเฮาเออร์น่ะเขาอธิบายว่าสติปัญญานั้นน่ะ มันเป็นอำนาจเพียงหนึ่งเดียวที่แบบควบคุมไม่ได้ แน่นอนครับว่าเราสามารถควบคุมความมั่งคั่งได้จำกัด พละกำลังได้ กำหนดมาตรฐานความงามได้ แต่เราควบคุมไม่ได้หรอกครับว่าคนฉลาดฉลาดจะคิดอะไร จะค้นพบอะไรครับ และเมื่อเราควบคุมสติปัญญาไม่ได้ แล้วจะกลัวไปทำไมครับ ทำไมเราไม่เปิดใจยอมรับความแตกต่าง แล้วก็เรียนรู้จากคนฉลาดฉลาดเหล่านั้นล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมหลายท่านนั้นอาจจะเริ่มรู้สึกท้อแท้ใจคิดว่าถ้าเราเกิดมาฉลาดเนี่ย ก็คงจะโดนสังคมรังเกียจสินะ แบบอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังหมดไฟไปนะ เพราะว่าโซเพนเฮาเออร์ครับเขาก็ไม่ได้ชี้เห็นแค่ปัญหาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าโชคดีครับที่เขาเนี่ยยังชี้ทางออกด้วย เมื่อเรารู้แล้วครับว่าทำไมสติปัญญาน่ะ มันถึงแบบสร้างความขัดแย้งทางสังคม เราก็จะสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันได้ครับ อย่างแรกเราต้องยอมรับนะครับ ยอมรับก่อนเลยว่า ถ้าเราเป็นคนฉลาดน่ะ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ ปฏิกิริยาของคนรอบข้างน่ะ มันไม่ใช่ความผิดของเราครับ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ ที่มักจะรู้สึกไม่ค่อยดี เวลาที่อยู่ใกล้ๆกับคนที่ฉลาด แค่แบบเราเข้าใจตรงนี้น่ะ มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นเยอะแล้วล่ะครับ อย่างที่สองก็คือเราต้องรู้จักกาลเทศะนะครับ มีเวลาและก็สถานที่สำหรับการแสดงออกถึงความฉลาดครับ ไม่จำเป็นต้องโชว์พาวอยู่ตลอดเวลา บางครั้งการเก็บงำความฉลาดเอาไว้บ้างน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าผมโชว์พาวบ่อยครับแต่ก่อนน่ะ จนแบบ แทบจะไม่มีเหลือเพื่อนเลยแหละ อย่างที่สามก็คือเราต้องหาเพื่อนที่แบบเข้าใจเราครับ โซเพนเฮาเออร์น่ะบอกว่าคนฉลาดฉลาดน่ะก็มักจะรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆที่แบบแน่นแฟ้นมากครับ สมัยนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตน่ะการที่จะหาเพื่อนแบบที่มัน คลิกกันนะครับที่มันแบบโดนใจกันได้น่ะมันก็ยิ่งง่ายกว่าเดิมครับ เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจเราครับ แค่แบบมีสักคนสองคนที่รู้ใจกันก็พอแล้วใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับ ตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีนักปราชญ์หลายท่านครับที่สามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างสติปัญญากับการยอมรับทางสังคมได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นริชาร์ด ฟอยแมนครับ เขาเป็นนักฟิสิกส์รางวัลโนเบล และเขาเนี่ยก็ไม่ได้เพียงแค่ฉลาดเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีพรสวรรค์ในการสื่อสารเรื่องยากๆเนี่ยให้คนทั่วไปเข้าใจได้ โดยที่ไม่ต้องลดทอนความซับซ้อนของเนื้อหา เขาใช้ภาษาที่เรียบง่าย ยกตัวอย่างที่แบบเข้าใจง่ายครับทำให้คนรู้สึกอยากฟัง อยากเรียนรู้มากกว่าที่จะรู้สึกแบบด้อยค่าครับ แล้วก็มีเอดา เรฟเลนส์ครับ เขาเป็นโปรแกรมเมอร์หญิงคนแรกของโลกเลยนะครับ เธอเองก็ได้สร้างห้องปฏิบัติการทางสังคมขึ้นมาเพื่อให้คนฉลาดๆนะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ พูดคุยกันโดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแบบถูกทิ้ง นี่ครับมันเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าสติปัญญาน่ะ มันไม่ได้ทำให้เกิดความแตกแยกเสมอไปนะ ในด้านของเบนจามินแฟรงคลินครับ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ แล้วก็รัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แต่เขากลับชอบแกล้งโง่ครับทำตัวเป็นนักเรียนที่กระหายความรู้อยู่เสมอ เขามักจะถามมากกว่าตอบทำให้คนรู้สึกว่าเขากำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเขานะครับ แล้วพวกเราล่ะครับจะนำกลยุทธ์เหล่านี้น่ะไปปรับใช้กับชีวิตของพวกเรายังไง หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของโชเพนเฮาเออร์แล้วก็มุมมองอันฉลาดหลักแหลมของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสติปัญญา แล้วก็สังคมกันไปแล้วใช่ไหมครับทำให้ผมน่ะนึกขึ้นมาได้ครับว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้มันก็สะท้อนอยู่ในเรื่องราวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ศิลปิน หรือว่านักวิทยาศาสตร์ต่างก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการใช้ชีวิตในสังคมครับ ในฐานะที่พวกเขามีความคิดความอ่านที่แบบแตกต่างกันไป อย่างที่โชเพนเฮาเออร์บอกนั่นแหละครับว่าคนฉลาดน่ะก็มักจะมองเห็นความไร้สาระของโลก มองเห็นความโง่เขลาของมนุษย์ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่ร่วมกับคนส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่เข้าใจหรือเห็นด้วยกับมุมมองของเรา ทำให้ผมนึกถึงพระพุทธเจ้านะครับ พระองค์น่ะเป็นอัจฉริยะในด้านจิตวิญญาณตรัสรู้ถึงสัจธรรมของชีวิต แต่การเผยแผ่ธรรมะของพระองค์นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ พระองค์นั้นต้องเผชิญกับการต่อต้านจากผู้คนความไม่เข้าใจจากสังคม แม้กระทั่งการทำร้ายจากผู้ที่ไม่หวังดี แต่พระองค์ก็ยังทรงอดทนมุ่งมั่น จนสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ของโลกได้ หรืออย่างพระเยซูครับ พระองค์น่ะก็เป็นอัจฉริยะในด้านของความรัก สอนให้มนุษย์รักกัน ให้อภัยกัน แต่คำสอนของพระองค์น่ะก็ถูกมองว่าแปลกแยกเป็นภัยต่อสังคมในยุคนั้น พระองค์น่ะต้องเผชิญกับการจับกุม ทรมาน และตรึงกางเขน แต่ความรักและการเสียสละของพระองค์น่ะมันก็ได้เปลี่ยนแปลงโลก สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทุกวันนี้ จะเห็นได้นะครับว่าเส้นทางของคนฉลาดนั้นก็มักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคและความท้าทาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างก็คือความกล้าหาญครับที่จะยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ดังนั้นครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมน่ะเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองน่ะฉลาดกว่าคนอื่นๆ เข้าใจโลกมากกว่าคนอื่นๆ ผมอยากให้ท่านนะครับภูมิใจในตัวเองไว้นะครับ และใช้สติปัญญาของท่านน่ะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม แม้ว่าบางครั้งท่านอาจจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว ความไม่เข้าใจ หรือการต่อต้านก็ตามครับ จำไว้นะครับ ท่านน่ะไม่ได้ผิดปกติอะไรเลย แค่ท่านน่ะพิเศษและโลกนี้น่ะต้องการคนที่พิเศษอย่างท่านครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาต่อไป เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากเรื่องราวหนักๆเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องเบาๆกันบ้างครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราคิดอะไรแบบลึกๆ คิดอะไรแบบซับซ้อนเนี่ย บางที มันก็ทำให้เราเครียดกดดันได้เหมือนกันนะครับ โชเพนเฮาเออร์นะครับเขาก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันครับ เขาบอกว่าสติปัญญาน่ะมันก็เหมือนกับดาบสองคม มันสามารถใช้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามได้ แต่ในขณะเดียวกันแล้ว มันก็สามารถทำร้ายตัวเราเองได้เช่นกัน ผมขอยกตัวอย่างนะครับ นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิโคลัสเทสลาท่านผู้นี้เนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะครับ ผู้คิดค้นกระแสไฟฟ้าสลับ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าที่ทำให้เรามีใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ แต่ ท่านเองก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความยากจน โรคภัยไข้เจ็บ และความโดดเดี่ยว ตลอดชีวิต เทสลานั้นมีความคิดที่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยของเขาครับทำให้เขาเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับจากสังคม เขาถูกมองว่าเป็นคนเพี้ยน ถูกมองว่าเป็นพวกหลอกลวง และที่เจ็บปวดที่สุดเลยก็คือ คนฉลาดฉลาดแบบเทสลานั้นก็ยังถูกพวกกลุ่มนักธุรกิจเอาเปรียบเขาหลายครั้งหลายคราเลยครับ ในบั้นปลายชีวิตเทสลานั้นต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในห้องพักของโรงแรม มีเพียงแค่นกพิราบเป็นเพื่อน เขาเสียชีวิตอย่างอนาถาครับ ในวัยเพียง 86 ปี เรื่องราวของเทสลานั้นแสดงให้เห็นนะครับว่า สติปัญญาที่มันมากเกินไปน่ะ มันก็อาจจะกลายเป็นภาระ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการจัดการกับมัน เราอาจจะจมอยู่กับความคิดหมกมุ่นอยู่กับปัญหาจนลืม ที่จะมีความสุขกับชีวิตก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นครับท่านผู้ชม ความฉลาดน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องใช้มันอย่างชาญฉลาดด้วยนะครับ เราต้องรู้จักสร้างสมดุลระหว่างความคิดแล้วก็ความรู้สึกระหว่างสติปัญญาและความสุข ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมหลายท่านน่ะคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คำกล่าวนี้น่ะมันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตนั่นก็คือ การมีความรู้สติปัญญาอย่างเดียวน่ะมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ ท่านผู้ชมครับผมเชื่อครับว่าในสังคมของเรา มีคนฉลาดอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่แต่ไม่กล้าที่จะแสดงตัวออกมา ไม่กล้าที่จะแตกต่างเพราะว่ากลัวการถูกตัดสินถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกปฏิเสธ ผมอยากจะให้กำลังใจคนเหล่านี้นะครับว่าอย่ากลัวครับที่จะเป็นตัวของตัวเอง อย่ากลัวที่จะฉายแสงของตัวเองออกมาครับโลกใบนี้เนี่ยต้องการคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแตกต่างเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นครับ ผมขอปิดท้ายด้วยคำคมของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับที่ว่า จินตนาการน่ะสำคัญกว่าความรู้เพราะว่าจินตนาการคือจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงครับดังนั้นครับท่านผู้ชมปลดปล่อยจินตนาการของท่านออกมาสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ ถ้าเกิดว่าเวลาที่ผมพูดเนี่ยผมอาจจะมีการหัวเราะกระเซ้าเยาะแหย่อะไรบ้างเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีความสุขครับเพราะว่าคำพูดแบบเวลาหัวเราะไปด้วยพูดไปด้วยอะไรแบบนี้เนี่ย คนที่เขาขาดความอบอุ่นเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีซึ่งผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ต้องขอให้สมปรารถนานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ